สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะคำสอนในพุทธศาสนานะครับ โลกใบนี้นะครับถ้ามองจากอวกาศภายนอกนะก็เป็นโลกใบสีฟ้านะซึ่งอาจจะนะดูแล้วสดใสนะแต่ผู้คนที่เกิดมาในโลกใบนี้นะก็จะมีคำถามนะว่าเอ๊ะเกิดมาได้อย่างไรนะเกิดมาจากไหนนะชีวิตก่อนหน้านี้ก่อนมาเกิดเนี่ยนะไปเป็นอะไรมาหรือเปล่านะพอโตขึ้นก็มีคำถามมากมาย นะว่าอะไรคือ เอ่อเส้นทางที่ถูกต้องนะในการดำรงอยู่ของชีวิตนะความสุขความทุกข์เป็นอย่างไรนะชีวิตมนุษย์เนี่ยควรจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด มันคำถามเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นมากมายนะนับตั้งแต่เราลืมตาเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ นะนับตั้งแต่วัยเป็นเด็กทารกเลยนะ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรคือความถูกต้องเนี่ยนะถ้าคนที่ มีพ่อแม่นะที่ เขาเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐินะมีความเห็นถูกต้องเนี่ยก็จะพาลูกหลานตัวเองนะดำเนินชีวิตได้ถูกต้องนั่นเอง นะผมเลยมองว่านะน่าจะทำ คลิปนะในเป็นซีรีส์นะสั้นๆมีสักห้าตอนนะก็พูดถึงว่าช่วงชีวิตของมนุษย์ในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยนะซึ่งผมจะแบ่งเป็นสี่ช่วงนะเวลาแล้วกันนะเพื่อให้มองเห็นคร่าวๆนะครับในทุกประมาณยี่สิบปี นะนับตั้งแต่เกิดนะครับเข้าสู่ วัยนะในแต่ละช่วงเวลานะว่าจริงๆแล้วชีวิตในวัยแต่ละช่วงเวลาเนี่ยควรจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็นับว่านี้เป็นตอนที่หนึ่งแล้วกันนะก็จะเล่าให้ฟังว่าผมจะนะพูดถึง ชีวิตนะมนุษย์เนี่ยนะแบ่งออกมาเป็นห้าตอนนะครับโดยที่ตอนที่สองเนี่ยก็จะเริ่มต้นพูดถึงนะชีวิตตั้งแต่แรกเกิด นะตั้งแต่ลืมตามาเลยนะนับหนึ่ง นะไปจนถึงอายุยี่สิบปีนะซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นวัย ที่เป็นทารกนะเข้าสู่วัยแห่งการเรียนรู้ นะวัยแห่งการศึกษาเล่าเรียน เพราะถ้าเกิดในวัยนี้ไม่มีวิชาความรู้นะไม่มีการศึกษาเล่าเรียนไม่มีทักษะ นะทั้งหลายเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นสร้างชีวิตที่ดีได้นะเพราะว่าขาดทักษะนะในการสร้างรายได้นะสร้างตนเองขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นในตอนที่สองเนี่ยนะก็จะพูดถึงนะชีวิตตั้งแต่เริ่มแรกเกิดนะจนถึงอายุยี่สิบปีนะครับ แล้วก็ในตอนที่สามเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงนะครับว่าชีวิตนะหลังจากที่ ศึกษาเล่าเรียนจบแล้ว นะซึ่งก็เรียกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด นะถึง สี่สิบ นะเป็นวัยที่เขาเรียกว่าเริ่มนะสร้างเนื้อสร้างตัว นะเป็นวัยที่ศึกษานะจบวิชาการอยู่ภายใต้การดูแลนะของพ่อแม่นะก็เรียกว่าบรรลุนิติภาวะก็ได้นะพอวัยเข้าไปถึง ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ เนี่ยเป็นวัยที่ต้องออกไปผจญโลก นะเอาวิชาความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาในวัยเด็ก นะทักษะความรู้ความสามารถต่างๆ ออกไปประกอบอาชีพการงานนะออกไปดำรงชีวิตนะรวมถึงในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะแล้วก็เริ่มต้นที่อาจจะมีครอบครัวใหม่ นะเป็น ช่วงเวลานะถัดไปนะซึ่ง ก็จะเป็นตอนที่สามนะในซีรีส์ชุดนี้นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พูดถึงนะพอคนที่นะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างครอบครัว นะครับแต่อย่างนี้บอกนะครับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้จบเพียงอายุแค่สี่สิบปีนะฮะ มันก็จะมี สิ่งที่เกิดตามมาภายหลัง นะเช่นพอเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมีครอบครัว นะก็เริ่มที่จะมีบุตรหลานนะก็มีภาระหน้าที่นะก็จะมีอะไร ต้องรับผิดชอบมากมายนะในวัยอายุ สี่สิบนะถึง หกสิบ ปีนะซึ่ง วัยนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นวัยที่ต้องบุก ต้องเรียกว่าบุกบันนะต้องต่อสู้นะทุกอุปสรรคปัญหานะเพราะว่ามันมีภาระรับผิดชอบมากมายนะทั้งตัวเองนะครับทั้ง ผู้ที่ต้องดูแลอย่างเช่นพ่อแม่นะครับก็จะเริ่มที่จะแก่เฒ่าชราไป รวมถึงมีลูกหลานเพราะฉะนั้นในช่วงวัย สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ เนี่ยนะบางทีเขาเรียกว่าเป็นวัย ที่อาจจะเกิดวิกฤตได้นะถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งนะบางคนก็เรียกว่าช่วงที่เกิดวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยนะก็อยู่ในช่วงประมาณอายุ สี่สิบเอ็ด นะถึง หกสิบ ปีนั่นเองนะถ้าเกิดใครที่จิตใจอ่อนแอนะจิตใจไม่เข้มแข็งนะไม่สามารถจะต่อสู้อุปสรรคปัญหาได้นะบางคนก็ไม่สามารถฝ่าในช่วงเวลานี้ไปได้นะ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ซึ่งผมก็จะพูดถึงนะเป็นตอนที่ ตอนที่สี่ นะครับนะตอนที่สองก็คือ ตั้งแต่เกิดนะจนถึงวัยเรียนอายุ ยี่สิบ ปีนะตอนที่สามก็ วัยเริ่มต้นทำงานนะแล้วก็สร้างครอบครัวนะ ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ปีนะครับมาถึงวัยที่ต้องต่อสู้ทุกอุปสรรคปัญหานะ สี่สิบเอ็ด ถึง หกสิบ ปีนะเราจะเจอความเครียดนะเจออะไรมากมายนะโดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจวิกฤตเช่นนี้เนี่ยหลายคนก็จะปวดหัวนะอาจจะเรียกว่าเครียดนะมากมายนะ แล้วก็มาถึงตอนที่ห้านะก็จะพูดถึงนะวัยเกษียณละนะหกสิบขึ้นไป เพราะฉะนั้นใครที่พลาดมาจากนะตั้งแต่วัยตั้งแต่เรียนหนังสือนะวัยเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะวัยต่อสู้ อุปสรรคปัญหานะบุกบั่นนะฝ่าฟันต่างๆนานานะในช่วง วัย สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ เนี่ยนะถ้าสำเร็จก็สำเร็จไปนะถ้าไม่สำเร็จเนี่ยพอถึงวัย หกสิบ เนี่ยนะก็เรียกว่าอาจจะสายเกินไปนะที่ทำอะไรนะไม่ค่อยได้มากแล้วนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า จะทำซีรีส์ชุดนี้นะครับนะเพื่อจะได้เป็นความรู้นะให้กับคนเอ่อเรียกว่าทุกวัยนะตั้งแต่นะเรียกว่าเป็นเด็กเด็กเยาวชนเลยนะเข้าสู่วัยซึ่งเพิ่งเริ่มต้นทำงานรวมถึงสร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างรายได้สร้างฐานะสร้างครอบครัวบางคนแต่งงานในช่วงวัยนี้จนถึงวัยที่ต้องต่อสู้ทุกอุปสรรคปัญหานะเรียกว่าต้องมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในจิตใจไม่งั้นจะเกิดวิกฤตในวัยกลางคนได้นะในช่วง สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ นะรวมถึงวัยที่เกษียณแล้วนะหกสิบปีขึ้นไป นะจนเรียกว่าเราต้องเตรียมพร้อมแล้วนะในการเดินทางนะครับในชาติหน้าเนี่ยนะว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรนะเพราะว่าถ้าผิดพลาดนะในวัยแต่ละช่วงนะแล้วแก้ไขไม่ได้มาถึงวัยหกสิบขึ้นไปแล้วนะบางคนเกินหกสิบขึ้นไปเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยนะก็เรียกว่าต้องปล่อยวางละเพราะว่าวิถีชีวิตเราดำเนินมานะเรียกว่าเข้าสู่ เขาเรียกว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับมันสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะก็มาจากนะประสบการณ์นะบางส่วนมุมมองบางส่วนนะครับแล้วก็รวมถึงนะมีเวลาสงบสงบนะเจริญสติภาวนาด้วย นะก็ จะมาเล่าให้ฟังนะก็คิดว่าเป็นสาระประโยชน์นะครับสำหรับคนยุคสมัยนี้นะซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าวิกฤตนะประเดประดังเข้ามานะก็จะทั้งให้กำลังใจนะครับคนรุ่นใหม่แล้วก็ให้กำลังใจนะคนรุ่น ที่ต้องบุกบั่นฝ่าฟันนะทุกอุปสรรคปัญหานะครับรวมถึงให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่เกษียณแล้วนะว่า เราควรจะใช้ชีวิตนะในแต่ละช่วงเวลาอย่างไรนะควรจะแสวงหาความสุขที่แท้จริงนะประโยชน์นะสูงสุดของชีวิตได้อย่างไรนะครับนะจึงมาชวนคุยกันนะครับอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับว่าช่วงเวลาของชีวิตมนุษย์นะแห่งการเรียนรู้นะสี่ช่วงควรจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็จะมาว่ากันนะในตอนที่สองนะสาม สี่แล้วก็ห้านะครับ นะก็อย่างที่บอกนะครับ นะถ้าเราเอ่อเข้าใจชีวิตจริงๆนะเราใช้ชีวิตตามคำสอนในพุทธศาสนานะมีที่พึ่งทางใจที่ถูกต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็มีเวลาฝึกฝนเจริญสติภาวนานะให้เข้าใจแก่นสาระของชีวิตนะว่าเราเกิดมาแล้วมีขันธ์ห้านะเราจะเอาขันธ์ห้านี้ไปใช้ประโยชน์อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดในแต่ละช่วงเวลานะเราก็จะได้ไม่หลงทาง ชีวิตทุกคนเกิดมามีอุปสรรคปัญหานะไม่มีใครไม่มีอุปสรรคปัญหานะเพราะว่าชีวิตเป็นทุกข์ทุกข์ก็คือความที่มันไม่เที่ยงมันต้องแปรปรวนไปเพราะเหตุปัจจัยมันบีบคั้นพูดง่ายๆคือนะเราไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่ได้นะทุกวันนะก็จะมีธาตุไหลเข้าไหลออกอาหารการกินนะขับถ่ายออกอาหารการกินขับถ่ายออกเห็นไหมฮะและเรื่องของสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ